สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนักกีฬาวอลเลย์บอล Next Generation ที่แฟนวอลเลย์บอลเสียดาย และก็อยากให้ได้รับโอกาสในการเข้าไปฝึกในแคมป์ทีมชาติในปีนี้ด้วยนะครับ จากความคิดเห็นแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ คนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือน้องใบเตยณัฐธิมากุบแก้ว ที่เล่นให้กับสโมสรโปรเฟกวีซีและก็สโมสรสุพรีมชลบุรี คนที่2นะครับก็จะเป็นน้องนกวิรัญยุพาอินจันทร์นะครับสาวน้อยวัย 19 ปีที่เล่นให้กับสโมสร Diamond Food VC ในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็คนที่ 3 ก็คือน้องนกยูงภาวนะหัวเสาอีกคนจากสโมสรนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักแล้วก็วิเคราะห์ว่าทำไมถึงไม่ได้รับโอกาสร่วมแคมป์ในครั้งนี้นะครับ มาพูดถึงคนแรกกันเลยนะครับสำหรับน้องใบเตยณัฐธิมากุบแก้ว ถือว่าเป็นตัวตบหัวเสาที่แฟนวอลเลย์บอลสนใจมากที่สุด และก่อนหน้านี้นะครับทางสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เคยเรียกน้องเข้าแคมป์เก็บตัวเช่นกัน ด้วยความสูง 180 เซนติเมตรและก็มีอายุ 22 ปี จึงเหมาะมากๆที่จะถูกเรียกตัวอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับ ถ้ามาวิเคราะห์กันในปีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าน้องได้รับโอกาสในการลงช่วยทีมค่อนข้างน้อยนะครับ และก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ทางสมาคมเองนะครับ ยังไม่เรียกตัวน้องในปีนี้ เพราะถึงเรียกตัวไปก็อาจจะทำอะไรได้ไม่มากนะครับ หากว่าน้องยังเจ็บนะครับ ร่างกายยังไม่สมบูรณ์ 100% ยิ่งเกมระดับชาตินะครับ ก็จะมีความหนักและก็ใส่พลังทั้งร่างกายที่มีอยู่ จึงยากมากๆนะครับที่จะทำได้ หากนักกีฬาร่างกายไม่พร้อมไม่ฟิตจริงๆนะครับ ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็คอยให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะ ยากนะครับ ถ้าร่างกายน้องสมบูรณ์ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนที่2นะครับเป็นน้องนกวิรัญยุพาอินจันทร์ที่มีความสูงถึง 181 เซนติเมตรและอายุยังน้อยนะครับ วัยเพียงแค่ 19 ปี คนนี้หากยังไม่ถูกเรียกในปีนี้นะครับ ก็ถือว่า อีกไม่นานน้องก็น่าจะได้รับโอกาสนั้นแน่นอนนะครับ ด้วยความสูงและก็อายุยังเป็นกำลังสำคัญให้กับทางสมาคมทีมชาติไทยของเราได้นะครับสำหรับเกมที่มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับสโมสรในปีนี้ ก็ยังได้รับโอกาสน้อยนะครับ ด้วยทางทีม Diamond Food ก็มีเป้าหมายใหญ่นะครับ ในการคว้าแชมป์ลีกให้ได้เป็นครั้งแรก จึงไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ ที่ทีมเลือกคนที่สมบูรณ์ที่สุด ร่างกายพร้อมที่สุด ลงสู้ในทุกๆแมตช์การแข่งขันนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งเสียดายกันนะครับ เพราะอนาคตน้องจะเข้ามาทดแทนแน่ๆ ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ ด้วยความสูงแล้วก็ การฝึกฝนในระยะเวลายาวๆ ก็ทำให้น้องอาจจะมีฟอร์มที่โดดเด่นแล้วก็พัฒนาได้นะครับ สำหรับคนสุดท้ายนะครับ ก็คือน้องนกยูงภาวนะนะครับ ตัวตบหัวเสาเจ้าของความสูง 178 เซนติเมตรนะครับ อายุก็ 24 ปี จากสโมสรนครราชสีมา คนนี้นะครับมีความพร้อมที่โดดเด่นมากๆนะครับ เมื่อปีที่โคราชได้แชมป์นะครับ ฟอร์มจะใกล้เคียงกับชัชชุออนมาคู่กันเลยนะครับ ส่วนในปีนี้น้องได้รับโอกาสโชว์ฟอร์มในสนามน้อยลง อาจจะด้วยเกมแล้วก็ผู้เล่นที่จะต้องลงตัวกันจริงๆนะครับ เพราะเวลาเล่นจะต้องออกมาเป็นทีม จึงไม่แปลกเท่าไหร่นะครับ ที่เราจะได้เห็นผู้เล่นหลายๆคนเป็นตัวสำรอง แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ยังมีความหวังว่าน้องน่าจะได้รับโอกาสนั้นเช่นกันนะครับ ถึงอย่างไรนะครับ ก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับ คอยเชียร์แล้วก็เสริมแรงให้นักกีฬาผลักดันตัวเอง ให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น เพื่อก้าวไปสู่โอลิมปิกที่ทุกคนรอคอยอยู่นะครับ และถ้าหากวันนั้นนะครับ มาถึงพวกเราจะได้ภูมิใจแล้วก็มีความสุขในที่สุด สำหรับคลิปนี้นะครับ หากแฟนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ